เดี๋ยวเราอาจจะต้องเก็บเพิ่มบ้างเป็นบางจุด มีรอยหมาข่วนตรงนี้นิดหน่อยนะแต่ดูแล้วมันก็เยอะเหลือเกินถลอกนิดหน่อยนะตรงกลางเก็บเฉพาะจุด แต่ฝานี่รู้สึกจะเป็นฝาเทียมนะฮะ เขาน่าจะเปลี่ยนทั้งฝาเลย รีวิวด่วนในวันนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่งบน้อย แต่อยากได้ความคุ้มค่า อยากได้รถเก๋งซีดาน 4 ประตูที่มีความอึดถึกทนกินง่ายอยู่ง่าย ค่าซ่อมค่าบำรุงค่าดูแลค่าอะไร ถูกที่สุดในท้องตลาดนะ ก็ต้องคันนี้เลยฮะ 2014 Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport ใหม่ 110,000 กิโลเมตร คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะ แล้วก็เคยเข้ามาที่ร้านเราและครั้งหนึ่งนะเจ้าของคนล่าสุดนี้เป็นผู้ติดตามเราในช่องนะฮะวันนี้ก็มาเปลี่ยนรถไปอีกแล้วนะฮะก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบการเล่นรถมือ 2 เป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น S Sport แท้เลย ออกห้างป้ายแดงนี่ 899,000 บาทนะปีผลิต 2014 แท้ ก็ถือว่าเป็นตัวต้นโมเดลของโฉมนี้เลยนะ เป็นล็อตแรก ๆ เลย รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ อายุรถนี่ 11 ปีพอดีนะฮะ โอ้โหการเลขไมล์ระดับนี้ถือว่ายังน้อยมาก ตกปีละหมื่นเท่านั้นเองนะฮะ วันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะ รีบเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะฮะว่าสีสันเป็นไง มีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มบ้างหรือเปล่า มากระจังหน้ามาแบบเท่ๆนะฮะสองชั้น สีเทาเข้ม ด้านบนเป็นคิ้วโครเมียมสวยๆ ลากยาวซ้ายจรดขวาสวยมาก โคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime LED นะฮะ มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคในตัวนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ นะฮะ ยังสวยยังใสยังดูดีนะครับ รุ่นนี้ความพิเศษของ S Sport คือจะมีสเกิร์ตมาให้ ในตัวจากโรงงานนะ เป็นของแต่งจากโรงงานตามสเปครุ่นมันเลย S Sport นะฮะ มาด้วยสีเทาเมทัลลิกนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ แต่รู้สึกมีเก็บฝากระโปรงมานิดหน่อย นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู วันนี้สีสันเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้แล้ว สวยใช้ได้นะฮะ ดูดีดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะขอไปก็จัดว่ายังบางใช้ได้ นะกันชนก็เจ้าของเดิมแจ้งว่ามาเก็บกันชนมาบ้างนิดหน่อย วันนี้มีรอยเล็กน้อยด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเก็บเพิ่มบ้างเป็นบางจุด ซึ่งสามารถเก็บเป็นเฉพาะจุดได้ ส่วนกันชนดูแล้วขัดได้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็สเกิร์ตฝั่งขวาก็นิดหน่อยนะ ดูแล้วก็ ขัดเป็นส่วนใหญ่ละกันนะครับ แถบขวาแถบนี้นะฮะแผลใหญ่ๆเนี่ยไม่มี แต่มีลักยิ้มที่ประตูนิดนึงตรงนี้ นะฮะดูดได้ แต่ตอนแรกว่าจะดูดอย่างเดียวพอดีลงมาเห็นมีรอยหมาข่วนตรงนี้นิดหน่อยนะแต่ดูแล้วมันก็เยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ผมว่าอาจจะต้องเก็บให้ท่านทั้งบานเลยนะสำหรับประตูหน้าขวานี่คงต้องขออนุญาตเก็บทั้งบานส่วนบานหลังเนี่ยขัดได้ นะเพราะว่าดูแล้วไม่น่ามีอะไรใหญ่โตมีสะเก็ดเบาๆไม่เป็นสาระอะไรส่วนตรงนี้มีลักยิ้ม2จุด ก็ดูดได้เช่นกัน นะครับก็ใช้วิธีดูดเอาสรุปแถบขวานะฮะเราจะเก็บประตูให้ท่าน1บานคือคนขับเพราะว่ารอยมันชัดนะครับส่วนสเกิร์ตอะไรก็ไปตามนี้เลยกระจกข้าง สีสันใช้ได้นะฮะ ริ้วรอยไม่เด่นมากมีไฟเลี้ยวด้วยมือจับก็เป็นแบบนี้นะฮะไม่มี Smart Entry นะฮะเจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันสาดมาก็ยังดูดีนะครับหลังคาก็ไปตามนี้เลยนะฮะล้างขึ้นมาก็ยังใช้ได้ นะไม่มีอะไรใหญ่โตนะครับเคาะไปก็ยังบางๆนะฮะล้อกันต่อนะครับรุ่นนี้จะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับได้แม็กเนื้อเดิมลายเดิมสเปคเดิม ตามแบบฉบับ S Sport หน้าเงาร่องดำนะครับแม็กก็ยังดูดีใช้ได้ส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินนะครับเบอร์ 215 50 R17 เป็นมิชลิน Primacy 4 ปียางก็ถือว่าค่อนข้างใหม่ 2023 นะครับดอกก็ยังใช้ได้นะยังลึกยังสวยยังเต็มได้อีก3ปีสบายๆนะฮะล้อหลังแม็กก็สวยนะครับก็ดูดีใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงได้ยางมิชลิน Primacy 4นะฮะปี 23 ดอกยังสวยมากนะครับได้อีก3ปีสบายๆนะฮะประตูขวาด้านหลังนะครับขอบยางดึงออกมานะครับเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในนะครับก็น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรน็อตเดิมนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าเม็ดอาร์คอยู่ครบเสาด้านหน้าขวานะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะซอกในก็เดิมหมดนะฮะแก้มขวาก็เดิมนะน็อตยังเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะฮะมาด้านหลังกันต่อนะฮะตัวนี้เป็น S Sport เพราะฉะนั้นได้สเกิร์ตรอบคันได้สปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ไฟท้ายขวาสวยฝาโปร่งสีสันด้านบนก็ใช้ได้นะครับยังดูดีไฟท้ายซ้ายขวาสวยฝาท้ายสีสันเรียบร้อย กันชนด้านขวาโอเคอ๋อตรงนี้มีเก็บเดี๋ยวเก็บให้นิดหน่อยนะมีรอยนิดหน่อยเบาๆแต่กันชนด้านบนตรงนี้ขัดได้ นะครับส่วนตรงกลาง เก็บเฉพาะจุดได้นะฮะมีถลอกนิดหน่อยนะตรงกลางเก็บเฉพาะจุดนะเจ้าของเดิมมีเพิ่มเซ็นเซอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยฝั่งซ้ายขัดได้นะครับฝั่งซ้ายเรียบร้อยรุ่นนี้เปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทด้วยนี่เท่ไหมเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบกระจกเดิมของ Toyota ฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอด ฝาท้ายแห้งสนิทรูกลมคมกริบครับฝาท้ายน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับมุดเข้าไปด้านในเดิมหมดเลยแห้งเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านหลังก็กว้างนะครับนี่จุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเจ้าของเดิมแถมถาดรองมาด้วยขอบคุณมาก พรมด้านล่างก็ยังสวยมากนะครับ แล้วก็ยังมีล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนี่อุปกรณ์ถอดล้อแม่รงแม่แรงมีให้ท่านครบเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงานนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งนั้นแถบซ้ายนะครับแถบนี้สวยนะครับแถบนี้ใช้ได้ดูแล้วแถบนี้ไม่ต้องทำอะไรนะไปตามนี้ได้เลยสีสันค่อนข้างเรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเท่ๆเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาแล้วยังดูดี ล้อหลังซ้ายก็ดิสเบรกแม็กหลังซ้ายก็สวยมากไม่มีริ้วรอยอะไร ยางก็ยังใหม่นะปี 23 ดอกก็ยังลึกยังเต็มยังสวยใช้กันได้อีกยาวๆนะครับล้อสุดท้ายก็สวย4ล้อก็สวยหมดนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางมิชลินไพรเมซี่4ปี 23 ดอกก็ยังเต็มๆนะฮะยังลึกๆใช้กันได้อีกยาวๆประตูหลังซ้ายกันต่อเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามอยู่ฝั่งนี้นะฮะสติกเกอร์ก็เรียบเนียนใช้ได้ผลิตและประกอบประเทศไทยนะเลขเครื่อง 2ZR ตัวถัง MR053 ลงท้าย 613 942 เครื่อง 1,800 ซีซีผลิตกันยายน 2014 นะครับ เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะฮะตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามซอกในเดิมแต่แก้มซ้ายมีถอดเก็บสีนะมีรอยถอดนิดหน่อยนะครับภาษีหมดเดือน 11 นะไปตามนี้นะยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะ กระจกเดิมโรงงานของ Toyota ดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน 1.8 Dual VVTi นะครับ141 แรงม้าเกียร์ CVT 7 สปีดเติมได้ถึง E85 ด้วยนะฮะประหยัดสูงสุดถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรครับคันนี้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรนะฮะซอกในฝั่งขวาน็อตยังเดิมอยู่ ไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเลยรูกลมคมกริบซับในเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทนะแก้มขวาน็อตเดิมนะฮะเบ้าโช้คสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบซุ้มล้อสวยแห้งเลยนะฮะ มีเบรก ABS ด้วยแชสซีสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบเลย นะครับคานฝั่งขวาเดิมนะฮะตัว 3R อะไรวะเนี่ย 3R คมๆรูกลมคมกริบนะฮะคาน กลางก็เดิมนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คยังสวยรูกลมคมกริบเลข3นี่คมๆเลยนะรูกลมคมกริบแต่คานซ้ายจะบอกว่ามีพ่นสไลด์เบาๆนะฮะ แต่เป็นคานเดิมนะเม็ดอาร์คยังอยู่รูยังกลมใช้ได้แต่มีละอองสีพ่นสไลด์บางๆเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่น่าเกลียดนะรูยังกลมยังคมใช้ได้แชสซีด้านล่างยังสวยยังแห้งแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกิน6เดือนเดี๋ยวไปตามนี้นะฮะเบ้าโช้คด้านในด้านซ้ายก็สวยเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะซับในยังสวยแห้งเม็ดอาร์คครบแต่แก้มมีถอดเก็บสีนะฮะมีรอยถอดนิดหน่อยซอกด้านในเดิมนะครับน็อตซ้ายเดิมนะรูกลมคมกริบฝาโปร่งมีถอดเก็บสีครับก็จะมีพ่นเงาด้านใต้มานะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะ สติกเกอร์ยังอยู่แต่ฝานี้รู้สึกจะเป็นฝาเทียมนะฮะ เขาน่าจะเปลี่ยนทั้งฝาเลยนะฮะก็มีรอยถอดนะฝาเทียมไม่มีโลโก้โตโยต้านะฮะ แต่โดยรวมก็ใช้ได้เพราะว่ายังได้คานหน้าเดิมคานขวาเดิมคานซ้ายก็เดิมแต่มีพ่นสไลด์บางๆแก้มมีถอดเก็บสีฝาโปร่งเปลี่ยนของเทียมมา ตัวเครื่องโดยรวมยังสมบูรณ์นะฮะไม่ได้มีผลกระทบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันป่ะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแท้สเปคเดิมโรงงานนะครับปี 14 นี่จะยังไม่มีเบาะไฟฟ้าให้นะฮะ Esport โฉมแรกนี่จะเป็นเบาะธรรมดาปรับด้วยมือนะครับเบาะหนังที่เห็นนี่ก็คือตามสเปคโรงงานเลย เราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนอกจากทำความสะอาด อาจจะมีเหี่ยวมีย่นบ้างเบาๆก็ตามอายุ 11 ปีแต่โดยรวมมันยังสวยใช้ได้ นะครับเดี๋ยวที่ถลอกจะพ่นเอาแล้วกันนะฮะยังพอพ่นได้นะครับจะได้เนื้อเดิมโรงงานไป แผงประตูก็ยังสวยดูดีนะฮะ สวยเลยนะครับส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาไม่ทราบยี่ห้อนะครับแต่ก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับ ประตูหลังขวานะครับเปิดมาแผงประตูก็ยังสวยดูดีฟิล์มก็ยังสวยใช้ได้เบาะหลังสวยเลยนะครับเบาะหลังนี่จะสภาพดีเป็นพิเศษนะฮะไม่มีถลอกอะไรใหญ่โตนะครับดูแล้วโอเคมากๆนะครับเป็นเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยมาลองนั่งกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะครับปรากฏว่าโอ้โหกว้างมาก นี่ถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะปรากฏว่าเหลือเลยฮะ เข่านี่ไม่ติดขยับแข้งขยับขาง่ายนั่งง่ายสะดวกสบายเลยนะฮะ องศาการเอนก็โอเคนะฮะนั่งสบายเอนได้อย่างนี้เลยหลังคาก็โอเคไม่เตี้ยนะครับ ก็เป็นสเปคมาตรฐานนะฮะของพวกรถเก๋งไซส์กลางทั่วไปนะครับสภาพเบาะแถวหลังจะค่อนข้างสวยเป็นพิเศษนะครับด้านหลังจะไม่มียังไม่มีแอร์ไม่มี USB อะไรให้นะครับสำหรับปี 14 จะเรียบๆแบบนี้แต่ชอบมากเลยฮะตรงกลางนี่ไม่มีอะไรมากั้นเลยทำให้ขยับแข้งขยับขาง่ายเข้าออกง่ายสะดวกสบาย แผงประตูสวย ฟิล์มเจอแล้ว Master นะฮะก็ยังใช้ได้ ประตูสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะฮะสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ฟิล์มก็ยังสวยนะครับเบาะเนื้อเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นนะฮะสภาพโดยรวมก็ยังใช้ได้ ไปลองขับกันฮะไป S-Sport รุ่นแรกยังไม่มีปุ่มสตาร์ทให้ต้องใช้กุญแจเสียบแบบนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราเห็นเลขตัวถังแถมให้ท่านผู้ชมหน่อยแล้วกัน เลขตัวถังรุ่นนี้ พอดีเจอ MRH MR 053 ลงท้ายด้วย 4613942 คมกริบเลยนะฮะสตาร์ทขึ้นมานะฮะ ไมล์ปัจจุบัน 119,000 โล กับอายุรถ 11 ปี ตกปีละหมื่นถือว่าน้อยมากนะครับ เปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอลด้วย นี่ปรับความแรงได้ 7 ระดับ มีแอร์ Auto ด้วยนะฮะ ปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอลนะครับ ปรับทิศทางก็ดิจิตอลเช่นกัน แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุหนังนุ่มๆ สีดำแบบ soft touch สวยมาก เรียบเนียน สวยงาม ถุงลมนิรภัย เดี๋ยวนับให้เท่าที่เห็น 2 ใบนะฮะ S-Sport โฉมแรกมีถุงลมให้แค่ 2 ใบ หน้าจอรู้สึกเขาจะเปลี่ยนมานะฮะ ของเดิมโรงงานไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ วันนี้เขาใส่จอระบบสัมผัสมาให้เรา มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ ไม่รู้ว่า Android น่าจะ Android อะนะฮะ เล่นบลูทูธได้ USB ได้นะฮะ DVD ก็ได้ มีเนด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ถ้ามีเนนี่คุ้มมากเลยนะฮะ ชุดนี้ นี่ อ้าว มีแผนที่นำทางด้วยนะฮะ ชุดนี้นี่เจ้าของเดิมแถมมาให้ขอบคุณมากนะฮะ คุ้มเลยนะฮะ มี GPS ให้ท่านในตัวด้วยนี่ไม่ธรรมดา นี่บอกเลยนะ ตามสเปคโรงงานยังไม่มีเนวี่นะ นี่เขาใส่เพิ่มให้นี่ คุ้มมาก เนี่ยเป็นระบบสัมผัสด้วย แบบนี้ต้องมีกล้องมองหลังแน่ๆ นี่มีกล้องหลังให้ด้วยนะฮะ สเปคโรงงานยังไม่มีให้เลยนะ อันนี้เขาใส่มาให้เราแล้วขอบคุณมาก แล้วด้านล่างนี่เขาเพิ่ม USB มาให้เราเยอะเลยนะ 3 ช่องนะ อันนี้ไฟตัดหมอกมีอยู่แล้วแล้วก็ power outlet อันนี้มีอยู่แล้วนะฮะ เกียร์เป็น CVT นะฮะ หัวเกียร์ก็ยังสวยดูดี รุ่นนี้มี manual mode เพิ่มลดเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้ เบรกมือตามสเปคโรงงาน ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำ2ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆ เลื่อนไม่ได้นะ ด้านในเก๊ะ2ชั้น ด้านในโล่งนะฮะ ไม่มีรูอะไรให้ มีแป้น paddle shift ตามสเปคโรงงานนะ เปลี่ยนเกียร์ได้นะฮะ แต่ว่าโฉมแรกยังไม่มี cruise control ให้นะฮะ มีเฉพาะ multifunction ให้แค่นั้น โลโก้ยังสวยนะ วัสดุพวงมาลัยยังดูดี เนื้อพวงมาลัยสวยมาก ปรับได้4ทิศทางนะฮะจำได้ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้า 4 บาน Auto คนขับบานหนึ่ง central lock ยังใช้ได้นะ โอเค กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็ได้พับไฟฟ้าแล้วนะฮะ แต่ไม่มี blind spot sensor ให้นะฮะ ด้านบนนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยก ซึ่งเจ้าของเดิมแถมกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วย ไม่รู้มองเห็นกันแล้วนะก็ไปตามนี้เลยนะฮะเขาแถมมาให้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งด้านบนมีไฟให้ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งนะฮะ อันนี้รถผู้ชายขับแน่นอนเนี่ย เขาไม่แต่งหน้านี่พลาสติกยังไม่แกะเลยเนี่ยแต่ว่าตามสเปคก็มีกระจกให้สองฝั่งนะครับ นี่ เพดานสวย เพดานสวยมากนะครับเป็นสีเทาเป็นสักหลาดสวยเลยนะฮะ เจ้าของเดิมทำอะไรครับเนี่ยเข้าอู่นอกนะฮะ เข้าของปตทฟิตนะฮะ ก็ปี24รอบหนึ่งอันนี้ดีกว่ากุมภาเขาเพิ่งถ่ายของเหลวมานะฮะตอนใหม่ 112,000 ก็ขยับไป 7,000 ก็พอสมควรแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เอาเข้าโตโยต้าให้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าก็วิ่งไปสัก 7,000 โลแล้วโอเคเอ๊ะซ้าย ก็ยังมีรีโมทให้นะฮะอันนี้ของที่น่าจะที่เขาติดเพิ่มมานะแต่ว่าก็แถมมานะฮะอาจจะมีชำรุดอะไรบ้างไม่เป็นไรก็ใช้ไม่ได้ก็กดเอาแล้วกันต้อง เล่น เอา โอเคแฟ้มต่อนะฮะมีแฟ้มนะฮะยังมีให้ มีคู่มือใช้งานให้นะฮะ สำเนารถกันดีกว่านะเอามา คันนี้รถ2มือฮะรถบ้านทั้งคู่นะฮะเจ้าของคนล่าสุดผู้ชายจริงๆด้วยโอเค อาจจะเล็กนิดนึงนะฮะมาปีผลิต 2014 นะครับป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนพฤศจิกายน 2014 สีเทาเดิมโรงงานนะครับ เลขตัวถัง MR 053 ลงท้าย 4613942 เครื่องยนต์ 2ZRY 100594 เบนซิน 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้า ลองขับกันไปคันนี้เจ้าของเดิมมีแถมกล้องหลังมาให้เราแล้วขอบพระคุณมากนะครับพวงมาลัยแน่นดี firm กระชับจับแล้วมั่นใจ นะครับไม่หนักไม่เบาน้ำหนักกำลังพอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นวิ่งทางไกลดีด้วยนะครับเครื่อง 1,800 นี่วิ่งทางไกลมันแน่นอนนะครับในเมืองก็ถือว่ายังคล่องตัวนะครับ 1.8 ลิตรออกตัวเนี่ยดีแน่นอนพุ่งเลยโอ้โหพุ่งมาก ขับสนุกนะเบรกก็ยังใช้ได้นะช่วงล่างก็ยังโอเคยังแน่นนะครับเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลย ความคล่องตัวก็สุดยอดนะฮะเก๋งไซส์กลางนี่เวียงกันอย่างนี้เลยฮะ กลับรถกันง่ายๆสบายๆเหลือๆเลยนะฮะ ช่วงล่างยังแน่นมาก นี่นะฮะบอกเลยวันนี้ใครงบน้อยนะฮะอยากได้รถเก๋งที่มันแบบว่าทนไม้ทนมือนะฮะซื้อมาแล้วไม่ต้องไปห่วงไปดูแลอะไรกันเยอะนะฮะกินง่ายอยู่ง่ายนะฮะคอสต้นทุนในการดูแลต่อปีต่ำที่สุดแล้วในตลาดนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยแหละฮะ Toyota Corolla Altis ปี 2014 แล้ววันนี้ได้รุ่นพิเศษด้วย 1.8 S Sport ราคาออกห้างเฉียด 900,000 นะวันนี้ไม่แค่ 110,000 กว่าโลเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าราคาเหลือเท่าไหร่ สำหรับใครที่เน้นความคุ้มค่าราคาเบาๆนะฮะเน้นความอึดถึกทนของเครื่องยนต์นะชอบรถที่มันกินง่ายอยู่ง่ายดูแลง่ายมีต้นทุนในการดูแลรักษาค่อนข้างถูกอะไรถูกก็ต้องตัวนี้เลยนะฮะ 2014 Toyota Corolla Altis 1.8 S Esport ใหม่ 110,000 กิโลเมตรนะตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนี่ก็โอ้โหราคาไม่ธรรมดานะ 899,000 บาท วันนี้ครับ ราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย 339,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 319,000 บาท โอ้โห คุ้มมากเลยนะฮะ ราคาถูกลงจากป้ายแดงวันนี้เกือบ 1 ใน 3 แล้วนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะแต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถนี่เกิน 10 ปีเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น warranty เต็มระบบไม่ได้มีให้นะฮะ เดี๋ยว 19 ศรีปกรณ์รับประกันให้เอง 3 ส่วนนะ เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยแบบนี้อย่าช้านะ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วตัวทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com